สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเริ่มทำการประกอบชุดฝาปิดเวทคลัตช์ก้อนของเวฟ Z นะครับปัญหาของเรื่องก็คืออยู่ตรงนี้ที่ทำให้งานของเราล่าช้าก็คือ น็อตสี่ตัวนะครับน็อตสี่ตัวที่ยึดเวทคลัตช์จะเป็นน็อตหัวแฉก taper นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะซึ่งผมไปหาตามร้านมอไซค์นะครับไม่มีสักร้านเลยนะมันเป็นเบอร์แปดส่วนมากมันจะมีเบอร์สิบนะครับทีนี้นะครับก็เสียเวลาไปแล้ววันหนึ่งวันที่สองนะครับผมก็ได้วิ่งไปที่ร้าน วัสดุก่อสร้างนะครับมีเลยนะน็อตตรงนี้นะครับมีทั้งเบอร์แปดเบอร์สิบนะถุงหนึ่งก็ไม่กี่บาทแต่ว่าอ่าน็อตไม่แพงนะครับแต่ว่าค่าน้ำมันผมวิ่งไปหาสองวันนี่ยังไม่ค่าน้ำมันผมมีสองร้อยแล้วนะ <laughs> สงสัยจะได้ขายน็อตตัวละร้อยละมั้งครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับทีนี้เราก็นะครับจะมาเริ่มทำการประกอบน็อตตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะใส่เข้าไปได้เลยไม่โผล่เลยนะครับไม่จำเป็นต้องตัดนะครับสำหรับน็อตตัวที่เราไปทำการซื้อมาตรงนี้นะครับความยาวก็ประมาณหนึ่งเซนหรือว่าหนึ่งเซนกว่าๆนี่น่าจะครึ่งนิ้วหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไม่โผล่ออกไปข้างหลังเวทเยอะนะโผล่ออกไปนิดเดียวพอรู้ว่าโผล่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเกลียวสองเกลียวนะครับก็ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงตรงนี้กันนะครับตรงที่ว่าเรื่องของประเก็นของเวฟ Z มันไม่มีขายนะครับเวลาเราไปซื้ออะไรรถหรือว่าซื้อประเก็นชุดมันจะไม่มีคำว่าของเวฟ Z นะมันจะมีเฉพาะคำว่าของเวฟร้อยนะครับเวฟร้อยกับเวฟ Z มันต่างกันอยู่ตรงที่ฝาปิดตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มีเวฟร้อยสิบหรือเปล่าที่มันไปต่างอยู่ตรงที่ประเก็นฝาปิดเฟืองราวลิ้นมีเล็กมีใหญ่นะประเก็นฝาปิดเฟืองราวลิ้นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับทีนี้ในเมื่อประเก็นมันไม่มีนะครับมองไปมองมาก็เห็นประเก็นตรงนี้ประเก็นแข้งคลัตช์ของ อ่ามิโอนะครับเราก็ตัดออกมาแล้วก็ฉลุเป็นรูแบบนี้เมื่อเราตัดเป็นรูได้แล้วก็เอาปากกาวาดเลยสิครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเราเอาปากกาทำการวาดแล้วก็ตัดออกมาให้เป็นเหมือนประเก็นเดิมนะครับพี่น้องนะอ่าทีนี้นะครับเมื่อเราวาดตัดออกมาแล้วนะครับวิธีการที่เราจะทำการเจาะรูเราไม่มีตุ๊ดตู่เจาะรูเราจะทำอย่างไรนะครับวันนี้มีเทคนิคมาฝากพี่น้องอย่างแน่นอนนะเทคนิคการเจาะรูตรงนี้ไม่ให้ประเก็นขาดนะครับไม่ให้ประเก็นแตกนะครับมันมีง่ายๆกับเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี้เองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิธีการเจาะประเก็นเราจะใช้น็อตนะครับอ่าถ้ารูเบอร์สิบสองเราก็ใช้น็อตเบอร์สิบสองนั่นแหละนะถ้าน็อตถ้ารูเบอร์แปดนะครับเราอาจจะใช้เบอร์สิบก็ได้หรือเบอร์แปดก็ได้เพราะว่าไอ้น็อตตรงนี้นะครับก้นมันจะเว้าเห็นไหมอ่าตูดของน็อตมันจะเว้าลงนะครับแล้วมันก็จะเป็นขอบนูนนะเราจะใช้ตรงนี้นะครับมา เจาะประเก็นแทนตุ๊ดตู่นะครับพี่น้องนะอ่าเราก็ลองเข้าไปที่ไม้แล้วก็วางลงไปแบบนี้แล้วก็ค้อนกระหน่ำไปเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะสามครั้งสี่ครั้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเวลาตีก็ต้องระวังมือตัวเองด้วยนะ <laughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่เราเจาะแล้วมันก็จะเป็นรูให้เราแบบนี้เลยนะครับพอดีกับน็อตเป๊ะเป๊ะโหลดเด้พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคที่นำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ของเรานะครับก็เอาไปใช้ไปเป็นแนวทางไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเจาะประเก็นนะครับไม่มีตุ๊ดตูนะครับอ่าตรงนี้ทำได้ง่ายๆเลยนะครับเราไม่ต้องไปขันบีบดันทับเข้านะครับเพราะว่าประเก็นมันจะไปติดเกลียวน็อตทำให้เกลียวน็อตของเราฝืดนะครับเราเจาะแบบนี้ค่อยทำการประกอบจะดีที่สุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่นะครับตรงเป๊ะเลยบ่บานี่พี่น้อง เอฟ ซี นะนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคที่เรานำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในวันนี้นะครับอ่าตรงนี้เราได้ประเก็นมาแล้วสำหรับประเก็นฝาปิดอ่าชุดเวทคลัตช์ก้อนนะครับของรถ Honda Wave Z นะครับนี่ได้เป็นที่เรียบร้อยคุณเราแจ๋วเป็นแจ๋วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทีนี้นะครับก็ มาทำการประกอบนะครับโดยใช้น็อตเนี่ยตัวนี้ที่เราซื้อมาก็ความยาวน่าจะประมาณครึ่งนิ้วหรือเปล่านะครับอ่าประมาณหนึ่งเซนนี่แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเราขันเข้าให้ดูนะครับว่าน็อตตัวที่เราซื้อมาหัว taper ตรงนี้เบอร์แปดนะครับมันจะโผล่เลยออกมาเยอะหรือเปล่านะครับมองเห็นกันไหมนะกำลังหมุนอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็โผล่มาเกลียวสองเกลียวประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โผล่นิดหน่อยนะแล้วก็มันไม่ไปติดอะไรแน่ๆแหละนะครับเพราะว่ามันห่างกันกับชุดคลัตช์มากๆเลยนะครับอ่าตรงนี้ไม่มีอะไรไปเกี่ยวไปสะดุดอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะสำหรับน็อตตรงนี้ผมจะไม่เกียร์ไม่ตัดละ นะครับอ่าตรงนี้เลยเอาแบบนี้ตามสไตล์นี้เลยนะครับทุกท่านนะก็เอาเป็นแนวทางมาฝากพี่น้องของเรานะครับสำหรับท่านที่อ่าประสบพบเจอปัญหาเหมือนผมนะบางท่านก็อ่าเม้นเข้ามานะครับก็ขอขอบคุณมากเลยว่าให้ใช้น็อตหัวกลมธรรมดาก็ได้นะครับบางท่านก็ทักเข้ามาว่าถ้ายโสธรไม่มีขายอ่า บอกมาเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าช่องของช่างใหญ่หัวใจเกษตรทางภาคเหนือก็ทักมาบอกว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ส่งไปให้เองน้องนะก็มีอีกหลายๆท่านแนะนำมาว่าใช้น็อตหัวกลมธรรมดาใส่แทนก็ได้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับน็อตพวกนี้นะครับก็มีพี่อ่าร้านเชียงกงนะครับร้านเชียงกงปรีชาอะไหล่ยนต์แนะนำมาว่าน้องเองก็ไปดูสิอ่าที่ร้านวัสดุก่อสร้างพี่เห็นน็อตตรงนี้เขาฝังเขาใช้ฝังประตูวงกบอลูมิเนียมนะเป็นน็อตเบอร์แปดแบบนี้แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อ่าผมก็เลยไปหามาใส่แล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วก็ติดเครื่องนะครับทำการ test เกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตามที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้รถติดง่ายเข้าเกียร์ได้แล้วนะครับทุกท่านก็เอาละมาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทำการไล่วงจรระบบไฟแสงสว่างนะ ตอนนี้เราไล่วงจรสตาร์ทเครื่องได้แล้วเหลือวงจรแสงสว่างนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ